ดีครับเรามาชมการติดตั้งแผ่นกันร้อนโตต้านะครับโตต้ากระบะไทเกอร์ครับ ดี โฟร์ ดี นะครับ ท่านจะใช้รถปิกอัพรถเก๋งรถยุโรปรถญี่ปุ่นทุกรุ่นนะครับช่วงนี้บริษัทโอลานจัดโปรโมชั่นอยู่ครับเข้ามาเปลี่ยนแผ่นร้อนที่โอลานกันนะครับแผ่นร้อนก็จะมีลักษณะนะมันจะเปื่อยยุ่ยเน่าห้อย สกปรกมากนะครับก็อย่าปล่อยทิ้งไว้นะครับอันตรายก็เข้ามาที่โอลาน ท่านจะได้แผ่นร้อนที่ทนที่สุดดีที่สุดเรียกว่าโดนน้ำไม่เปื่อยยุ่ยนะฮะโดนความร้อนไม่แตกไม่กรอบละลายใช้งานได้ยาวนานผลงานติดตั้งเกือบสี่สิบปีแล้วนะฮะ ท่านได้เห็นงานเรียบร้อยสวยงาม ลูกค้าถามว่าติดแล้วเดี๋ยวเสียไหมห้อยไหมหลุดไหมอ้าไหม นะอันนี้คือ ของเราจะไม่เหมือนท้องตลาดทั่วไปนะครับนะก็ทนที่สุดแล้วก็ดีที่สุดนะครับครับไว้วางใจกับเราโอลานจัดเพราะว่าไม่เปื่อยไม่ยุ่ยไม่แตกไม่กรอบไม่ละลายนะใช้งานแล้วไม่ห้อยไม่อ้าไม่หลุดลงมานะครับก็ช่วงนี้ จัดโปรโมชั่นอยู่เข้ามาติดตั้งได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด เก้า แปด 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 เก้า ศูนย์ ศูนย์ นะครับ ศูนย์ แปด เก้า แปด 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 เก้า ศูนย์ ศูนย์ ต่างจังหวัดสั่งซื้อติดตั้งเองได้นะครับก็อันนี้โชว์ผลงานของไทเกอร์ ดี โฟร์ ดี ให้ชมกันท่านใช้รถรุ่นไหนอยู่ก็ทักเข้ามาคุยกันได้ขอบคุณมากที่ติดตามชมนะครับ